สวัสดีครับ เช้านี้มาอยู่กับหน่วยที่2ของเราครับผม พิกัดบ้าน หนองม่วงครับ อำเภอสูงเนินตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับหน่วยที่2ของพวกเรา อาจารย์ปอนครับวันนี้ชุดสีสดใสมากครับผม สีแสดครับ หน่วยกู้ใจอันนี้ครับหน่วยกู้ใจฮะ กับคุณคนทูลของเราครับผมอาจารย์ปอนโท12หรืออาจารย์ปอนสายจกครับ ว่าจะย้ายหนีน้ำก็มาหาน้ำเหมือนเดิมครับ ย้ายไปตรงไหนน้ำแตกตรงนั้นครับเนี่ย อันนี้ก็จะได้ลงชั้น2ของบ่อที่1ครับผม ของพวกเรา เมื่อวานว่าจะไม่ตกก็ตกจนได้ครับ แต่วันนี้ก็ช่วงเช้าน่าจะไม่ตกครับ น่าจะช่วงเย็นๆแหละครับถึงจะตกดูไปแล้วสถานการณ์ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะทำใจหน่อยครับผม วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาผิดพลาดประการใดก็ใกล้แล้วครับบ่อแรกครับ น่าจะใกล้ความจริงครับ เจ้า XCMG 215C ตัวนี้ก็มี ปั๊มดูดน้ำมันอัตโนมัติครับที่แถมมากับรถเลยครับผมเนาะ ถือว่าออปชั่นเยอะแยะมากมายครับรถ แดนมังกรรถจีนครับผม มีออปชั่น เครื่องดูดน้ำมันเนี่ยสบายๆเลยครับผม ไม่ต้องยกเทครับผม ของพวกเราก็ นี่ฮะ ช่วงนี้ก็ทำงานลำบากหน่อยครับเรื่องของการทำงานโคกหนองนา ก็เฉอะแฉะครับแต่ก็ ใจสู้ทุกคนครับน้องๆทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ
มาแล้วอยู่ในรถ อยู่ใน ถังน้ำแข็ง นะ แกงเขียวหวาน หวานจริงๆ กับไก่ย่าง
คลิปนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมช่วงเช้าของการเริ่มงานของพวกเรา เมื่อกี้เดินไปทำงานแล้วครับวิ่งออกเดินออกมาอีกครับรถเพิ่งมาถึงครับเนาะ ก็มาเติมน้ำมันครับ ตรงนี้เมื่อวานถ้าไม่ตกนี่ดินแห้งเร็วมากครับผมเพราะว่า เนี่ยแต่ก็ต้องตกครับไม่ตกไม่ได้กินครับผมเพราะว่าชาวไร่ชาวนาหรือเกษตรกรพี่น้องของพวกเรา ไม่มีน้ำจะใส่ปุ๋ยครับ สะดวกสบายมากครับกับตัวดูดน้ำมันอัตโนมัติของ เจ้า XCMG XE 215C ครับผม ตัวนี้เป็นติดมาจากโรงงานครับมันน่าจะดีครับผมเนาะคุณภาพน่าจะดีครับ สบายๆครับ กับทีมงานของพวกเรา แดดเริ่มออกแล้วครับแต่ว่าก็ อึมครึมเหมือนเมื่อวานครับว่าจะไม่ตกครับ แต่ก็แป๊บเดียวครับตก แต่ก็ยังโชคดีว่าตกไม่แรงครับผมเนาะตกไม่แรงมากก็ถือว่ายัง ไปวัดไปวาได้ครับนี่ฮะ ยังพอทำงานได้ครับ ตัวนี้แปลงนี้เป็นของท่าน เจ้าของแปลงชื่อพี่ประกรณ์ครับผมเนาะ แปลงของบ้าน หนองม่วงครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับการทำการเติมน้ำมันครับ จะได้ลงไปทำการแล้วครับ ต้องเดินออกไปทำการครับผมกับเจ้า XCMG XE 215C ครับ ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา อันนี้ของเราอยู่ใกล้วัดครับนี่ฮะ อยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้หลวงพี่ครับ แปลงของเราอยู่หน้าวัดพอดีเลยครับผม ก็เลยพามาชมผลงานของพวกเราก่อนหรือว่าการเริ่มงานแล้วก็พื้นที่การทำงานของพวกเราก่อนครับวันนี้ กับหน่วยที่2ครับอาจารย์ปอนสายจกครับ อาจารย์ปอนโท12ครับ เมื่อวานก็ขุดเสร็จเรียบร้อยครับชั้นที่1ครับแล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ชั้นบนเพื่อที่จะโยนดิน จากชั้นที่2ขึ้นไปฮะ โอ้โหดูสภาพการ หน้างานของเราครับเนาะเฉอะแฉะเหลือเกินครับ บริบทพื้นที่ตรงนี้ครับผมข้างๆนี้เป็น ที่นาครับน้ำชุ่มไปด้วยนา นาชุ่มไปด้วยน้ำแล้วครับผมตอนนี้เนาะหว่านปุ๋ยกันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชม บ่อที่1ของพวกเรา ชั้นที่2ครับผมเนาะ จะลงทำการขุดแล้วครับ ช่วงนี้ลำบากยากเย็นแสนลำเค็ญเหลือเกินครับ กับการทำงานครับ <laughs> นี่ฮะ ต้องเดินตามคันนาครับงั้นไปไม่ได้ครับ อันนี้ที่ผมยืนเป็นบ่อใหญ่ตรงนี้จะใหญ่กว่าครับผม แต่น้ำก็เต็มบ่อเป๊ะเลยฮะ ลำบากเหลือเกินครับผม ครับหน้างานของพวกเรา ถอยดินออกไปก่อนครับข้างๆครับผมเนาะ ขึ้นบนกองดินไม่ได้แล้วครับผมเพราะเฉอะแฉะมากครับ ไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ครับ ได้แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวให้ดูบ่อที่ขุดเสร็จเมื่อวานครับชั้นได้ครับไม่ใช่น้ำเต็มแล้วฮะ โอ้โหครับ น้ำเต็มบ่อแล้วครับ ทำไงดีครับทีเนี้ย จะขุดยังไงครับ น้ำเต็มแบบนี้ครับผม เนี่ย เมื่อวานฝนตกแล้วก็น้ำ ไหลลงไปครับผมกับ บ่อของพวกเราครับความลึกที่1.50 เมตรครับ อันนั้นข้างในไม่ใช่น้ำออกครับเป็นน้ำฝนครับผมที่ ไหลลงมาครับแล้วก็ ขอบบ่อก็พังลงมาครับเนาะ เนาะไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เอาตามหน้างานเลยครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกรูปไหนก็จะขุดยังไงได้หรือเปล่านะครับเนาะลองดูก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับเริ่มงานแล้วครับผมกับทีมงานหน่วยที่2ของเราอาจารย์ปอนโทร12อาจารย์ปอนสายจกครับ กับน้องๆครับ พิกัดที่ บ้านหนองม่วงครับ ตำบลสงเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ